ชุดๆไปเลย เอาชุดๆไปเลยโอ้ยระวังลื่นค่ะลูก ตายแล้ว
เหมือนอยากชวนแม่ลงน้ำ
โอ้โอ้ยโอ้ย นี่จ้ะ ดีใจกับทุกคนที่ได้เห็นกับตาเนื้อนะคะว่าเด้ง <laughs> เด้งคึกคักคักคึก
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
เหมือนอยากชวนแม่ลงน้ำ
เด้ง ขาเลยนะ เด้งอย่าท้าทายแม่ลูกว้ายระวังลื่น ว้าย <laughs> กลัวเด้งลื่นอ่ะ โอ้ยตายแล้วสุดๆไปเลย สุดๆไปเลย ไปค่ะไปให้สุดค่ะ ไปให้สุด
ไปอึ
ไปละ
เหมือนอยากชวนแม่ลงน้ำอ่ะ
ชอบชวนแม่ลงน้ำใช่ครับไปอึแล้วเดี๋ยวก็คือไปขึ้นหลังแม่อีกดูดูดู
ใช่ไหม ว่าแล้ว
ดูไปขึ้นหลัง
โอ้ย
คึกมากกว่านี้
ตายละ
ตอนเช้านิ่งมาครึ่งวัน
นึกว่าปลาสวาย โอ้ยโอ้ย เด้งลูก เอาไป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  โอ้โหโอ้โห วันนี้พี่ FC เยอะนะคะสงสัยจะโชว์ ความคึกคักแต่ละขี่หลังแล้วละ ล่าสุด โอ้โห นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะ เด้งเล่นเซิร์ฟหรือเหรอ <laughs> เด้งเล่นเซิร์ฟอยู่หรือยังไง วิพ่อโทนี่ก็คึก โอ้ยดิฉันหลุดโฟกัสละ โอ้ย เสียงเชียร์เต็มไปหมดเสียงเชียร์เต็มไปหมด ไม่รู้จะดูใครก่อนแล้วตอนนี้ สวัสดีค่ะอุยตายละ โอ้ยระวังลื่นลูก โอ้โหโอ้โห ใช่ค่ะ พอแล้วนะ โอ้อะไรขนาดนั้นนะลูกอะไรขนาดนั้นนะ ไปไปต่อไปต่อ ไปต่อ อย่าหยุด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  นี่เสียงเชียร์เสียงเชียร์เป็นไง คุ้มค่าบัตรเลยค่ะทุกคน
คุ้มมาก
โชว์ชุดใหญ่เลย
ใช่ คุ้มค่าบัตรมาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห สุดๆเลย ดิฉันจะลงเพลงมาทาดอ ไปไปไปต่อไปต่อ โอ้ยมีดิฟมีดิฟมีดิฟ พี่นิกถอนหายใจแล้วนะ โอ้ยโอ้ย เด้งกล้องจับไม่ทันแล้ว
เร็วเกินนะ
เร็วจัด โอ้ย ทุกคน
เนี่ยจะให้ผมไปลองผอได้ไง
เนี่ย
เห็นไหมทั้งวิ่งทั้งลง
นี่นี่นี่ เหนื่อยไหมลูก สุดๆไปเลยไหมล่ะ เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ เสิร์ฟฉ่ำไปเลยไหมล่ะวันนี้ เออ <laughs> โจน่าเริ่มคือเริ่มอะไรคะ โอ้ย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 หัวลูก <laughs> โอ้ยเด้ง อย่าบอกนะว่าจะปีนกระมังปีนแม่ มาค่ะ รออยู่ค่ะ น้าสู้หรือเปล่าน้าใจหรือเปล่า ไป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 แล้ว ไปแล้ว
โอ้แตกเลย
ดีดี อันนี้ชื่อรุ่นเด้งปูนแตกนะคะ วิ่งจนปูนแตก
ต้องยังไม่ทัน
ดีดโชว์แฟนๆวันนี้ FC เยอะค่ะ
แล้ว
แป๊บหนึ่งนะ
2 3 4 5 6 7 8 9
ดิฉันค
11 คน ไม่จะบอกว่า
นบ้ายุบ้ายอ
เราเห็นแค่11 คนนะเพราะกล้องนี้พัง
ต้องค้าง แต่ว่ามีไลฟ์ที่
อ๋อมีลายพี่เปิ้ล
ใช่ ต้องค้างต้องค้าง
ปีนปีนปีน
ว่าอย่าโดนแม่หวดจนได้นะครับ
ปีนปีนปีน
มา
น่าจะค่ะ
แล้วก็
ดิฉันเชิญไปแล้วว่าน้าไม่รับอ่ะ โอ้โหคึกมาก ที่สุดไปเลยที่สุดไปเลย อย่าหยุดยั้งเด้งอย่าหยุดยั้ง นะคุยกับแฟนคลับผู้หญิงเหรอ อ่า อ่ะอีกสักรอบ
ใครลงรูปที่เป็นหินสามวานอย่างฮาเลยอ่ะเหมือนมากอ่ะที่ลงรูปหินสามวานอ่ะที่เป็นรูปหมูเด้งอ่ะ
<laughs> กระดิกจนบิดเนาะ
รู้แล้วว่าไหนทำให้วิ่งก็เอายากที่ไม่ป่วย
แม่กินเสร็จยังหนูอยากเล่นดูดิแล้ว เล่นดู มาเลย มองมือแบบล่องลอยเมื่อไหร่แม่จะกินเสร็จ อุ้ยฝนมาอีกแล้ววันนี้